เช็ดออกเช็ดออกซอยมันให้มันแห้งไวๆ
กูไปใส่เสื้อแขนยาวก่อนเด้อ
ทั้งดากมันนี่ทั้งขานี่
พ่อสาว
เออเออ
ใส่และ
ตัวแม่ ตัวแม่ตัวแม่ตัวแม่ว่ะ
อันพ่ออีซิเพิ่นว่าแห่เขา มันก็เสียตัวอย่างที่ว่ากินน้ำเด้อหนองมันเหรอ
นี่บ่ลูกมันตัวใหญ่บ่น้องมันใหญ่แล้ว เออ ใหญ่ได้อลูกเหียเนาะ ใหญ่อยู่ เพ่งออกมุดออกมาเอา ลูกเขาออกเลย ตาไปทัวโลดลูก นั่งพัดข้าว
เฮ็ดของดีได้ของที่ดีได้หนูเฮ็ดทางตัวสิได้ หมากัด นี่น้ำล้าง
อุ้ย
ว่ายังแจะ ว่าหันควันคือออกจาก โตลูกมัน
ช่วงที่เราเคยอยู่ว่า
มันหนาว มันแหวอยู่ลูกตัวแม่เด้อ มาจะเป็นคนที่อยู่
ลูกมันหนาวมันสั่น
ตัวมันแห้งหนาว
อุ้ย ตื่นเบิด
ต้องไปบัวบ้างไงเด้อ บ่ว่าจะเอาลูกเรา
อ๋อมันเรียกมัน น้อยมันก็ลูกได้ละ
จะถูก
นี่ขี้งัว
ว่าเพิ่นสิลูกยางคือเพิ่นสิ เพิ่นสิเด้อไปหนาน่ะ
ตัดปลาหมดกิ่ง
เออเพิ่นสิด้วนหนาที
เขาบ่ได้แก้วเรียบเพิ่นบ่ล่ะครับ
เก็บของเนาะมันเนาะ เก็บของ
นะครับ เขาบ่แก้วเล็บมันที่นี้จะเขาเฮ็ดเขา
บ่แค่ดอก
บ่เพื่อเขาจะ
ลูกมันหนาว
บ่ยันลูกมันส้นบ่วะ
แล้วลูกมันบ่สนบ่ว่าถ้าใหญ่มา
เจ็บท้องอันน้องสิออก
มาถึงไงตอนยังบ่ใหญ่อันแบบโหดใหญ่อะ ยังบ่มีเขาอะ สนแฮง
ต้องมันคือแม่นะ
ของกูมันมั่วอยู่นิดนึง
ได้หางดอกครับ แต่มันที่ราคาออกก่อน
แม่มันเขาคือหน่อยใช่ปะ
ขากับดั้งที่ขากับหัวที่ออก เออ ขาออกมาก่อนแล้วก็ที่ท้องก็
มันเฮ็ดสิมันเดขามาแล้วก็
กันนะ
หัวมานำ
แมนแมนออกตรงนั้นที บันนั้นนั่ง
ว่าหันก็ไปเห็นตอนมันขอดแต่กูเห็นตอนลูกมันออกมา
ขาหนาแล้วตัวนี้เนาะ
เออขาหนา
ขยะขยังวะ บ่อยากคันกูเป็นงัว
แล้วก็
มึงแนมพระจันทร์
ขาหลังออก ข้างหลังออก
แม่ตอนนี้เป็นเวลาพระจันทร์
มันสวยกว่ากันนะ
พระจันทร์เต็มดวงแล้วมึงมา
มันสวยกว่ากัน
งัวมันขอด
ได้อันนี้หัวขาหนามันออกมาก่อน
อิ่วกูถึงน้ำลายงัว
มันมาฆ่าหน้าผากมันทีหมองตามันทีพอมัน
นี่ เหมือนเมือก
กับมันบิงกับเขาดึงคอยมามันได้จังหวะมันก็ออกง่าย
คนหลวงหน้านี่เด้เนาะที่หลวงหน้าซอยเนี่ยเนาะ
คนหัวออกก่อนแล้วก็ขา คือขาออกก่อน กันไป
อิ่ว